สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับ ApailuckTan Podcast เรื่องราวดีๆในชีวิตประจำวันที่จะทำให้เราได้คิดและคิดได้
เรื่องแบบนี้มันโจทย์ยากเนาะ
ครับ
บางทีเขาบอกว่า right person but wrong time
อือฮึ อืม
หรือว่า right time but wrong person
บางทีอาจจะถูกที่ผิดเวลาถูกค่นผิดเวลาต่างๆนานาว่ากันไป
ใช คือเจอคนที่ใช่แต่เวลามันไม่ได้
อืม อืม
หรือบางทีแล้วเวลามันใช่แล้วแหละฉันพร้อมทุกประการเลยแต่คนที่เข้ามามันไม่เคยใช่เลยอะ
ครับ อืม อือฮึ
มันเป็นโจทย์ของชีวิตนะแต่เชื่อไหมว่าเวลาที่เรารู้สึกว่าเรายิ่งไขว่คว้าค่ะ
อืม ครับ
มันยิ่งไม่มา เพราะฉะนั้นแค่เราไม่ไขว่คว้านะแต่เราเมนเทนนะเราทำตัวของเราให้ดีเถอะ
จริง ครับ ครับ
แล้วเราจะรู้เลยว่ามิติของชีวิตนี่มันเปลี่ยนแปลงไปมากมุมมองที่เรามองโลกมันเปลี่ยนแปลงไปมาก
สิ่งดีๆบางครั้ง จากที่เมื่อก่อนเราพยายามกลายเป็นว่าให้เขามาชอบเราคาดหวังต่างๆนานาเรากลายเป็นเหมือนเป็น choice ให้เขาบางทีเราทำตัวเองให้มันมีค่าแล้วสิ่งเหล่านั้นอาจจะดึงดูดคนที่ใช่เข้ามาหาเราเหมือนที่อาจารย์บอก
ใช่ เพราะเอาจริงๆนะคะ เรื่องแบบนี้มันคาดหวังกันยากนะ
ครับ
ความรักไม่ใช่เรื่องของความคาดหวัง
อืม
ถูกไหม เขาบอกว่าในสองสิ่งในชีวิตที่เราไม่สามารถจะคาดหวังได้หรอก
อือฮึ ครับ
เพราะว่าเป็นสองสิ่งที่เราไม่สามารถจะเรียกร้องจากใครได้เลย
ครับ
ไม่สามารถจะร้องขอได้ นั่นก็คือเรื่องของมิตรภาพ
อืม
แล้วก็เรื่องของความรัก
ครับ
รักที่ใช่ไม่เคยต้องร้องขอ
อืม
รักที่ใช่มันจะมาเอง
อืม
เมื่อถึงเวลา เช่นเดียวกันกับมิตรภาพ
อืม ครับ
มิตรภาพที่ใช่ไม่เคยต้องร้องขออ่ะ
อะฮะ
วันนี้ถ้าเรายิ่งเรียกร้องเรายิ่งร้องขอ
ครับ
สิ่งนั้นมันใช่หรือเปล่าล่ะ ถูกไหมคะหลายคนมัวแต่เรียกร้องหาความรัก
อืม
เราต้องมาดูนะว่าเวลาที่เราเรียกร้องหาความรักเนี่ย เพราะว่าความรักมันไม่เคยมา
ครับ
หรือเราเรียกร้องไม่เคยพอ
ครับ นะฮะ
เพราะบางทีแล้วการที่เราเรียกร้องไม่เคยพอค่ะ
ครับ
มันก็เลยเติมไม่เคยเต็มไง
อื้อฮือมาเป็นเพลง